อานิสงส์ สร้างศาลาปฏิบัติธรรม ให้ที่พักอาศัย ชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง หมายถึง การให้ที่อยู่อาศัยเพียงข้อเดียวนั้น ถือว่าเป็นการให้ที่ครบ อานิสงส์ทั้งสี่ข้อ ครอบคลุมตั้งแต่ ให้กำลัง ให้วรรณะ ให้ความสุข และให้ดวงตา ดังนั้น บุญที่เกิดจากการให้ที่อยู่อาศัย จึงนับว่าเป็นบุญที่ไม่ธรรมดา เพราะ มีอานิสงส์มากมายถึงสี่ข้อ ซึ่งจะขออธิบายขยายความดังต่อไปนี้ หนึ่ง แม้ยังไม่ได้รับประทานอาหาร แต่หากได้นอนพักในที่พักอาศัย เมื่อตื่นขึ้นมา กำลังวังชาก็ฟื้นคืน สอง หากโดนแดดแผดเผาจนผิวคล้ำ แต่พอกลับเข้ามาพักในบ้าน ผิวพรรณก็กลับฟื้นคืนสภาพดีขึ้น สาม เวลาออกไปนอกบ้าน อาจจะเสี่ยงอันตรายหลายอย่าง เช่น หนามตำ สัตว์ร้ายขบกัด แต่พอกลับมาอยู่ในบ้าน ก็จะรู้สึกอุ่นใจ และปลอดภัย จากสิ่งเหล่านั้น จึงเกิดความสุข ทางกายและทางใจ สี่ เมื่อออกนอกบ้าน ดวงตาทั้งสองข้างอาจพร่ามัว เพราะแสงแดด เมื่อกลับเข้าบ้าน ก็อาจจะยังมองไม่เห็นสิ่งของภายในบ้าน ซึ่งอาจทำให้เดินชนสิ่งของในบ้านเสียหายได้ แต่ถ้าได้ล้มตัวนอนพักสักครู่หนึ่ง เมื่อตื่นขึ้นมา ดวงตาก็จะถูกปรับให้แจ่มใสขึ้นได้เอง และสามารถมองเห็น สิ่งของภายในบ้าน ได้ชัดเจนขึ้นเช่นกัน ขอเชิญร่วมบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรม ณ วัดสว่างน้ำใส ตำบลบ้านหัน อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น งบประมาณในการก่อสร้างไปแล้ว สองล้านกว่าบาท และยังขาดปัจจัยอีกจำนวนมาก จึงขอบอกบุญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมทำบุญ คนละเล็กละน้อย กองบุญละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ ตามกำลังศรัทธา ร่วมทำบุญตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป ทางวัดจะเขียนชื่อเจ้าภาพ ในศาลาปฏิบัติธรรม สามารถขอรับใบอนุโมทนาบัตรได้ ร่วมทำบุญได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ ห้า ชื่อบัญชี วัดสว่างน้ำใส ย้ำอีกครั้งนะคะ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ ห้า ชื่อบัญชี วัดสว่างน้ำใส หมายเหตุ เลขที่บัญชีนี้ เป็นบัญชีกลาง สำหรับร่วมบุญต่างๆดังนี้ หนึ่ง ร่วมทำบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรม สอง ร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟ สาม ร่วมทำบุญเทพื้น สี่ ร่วมทำบุญรอบเจดีย์ ที่มา Facebook วัดสว่างน้ำใส ตำบลบ้านหัน อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น